ฮัลโหล
นี่เหรอตัวนี้เหรอ
ไม่ ไอเฮียเนี่ยมึงใช่ตัวเดียวกันปะเนี่ยฮัลโหลมึงไปยืมหน้าใครมาปะเนี่ยไอเฮียหัวโล้นเนี่ยมันอยู่ไหนวะ
เออกูเนี่ย
มึงชัวร์นะมึงชัวร์นะ
ใช่ใช่
มึงใช้แอปมึงใช้แอปดิมึงใช้แอปดิ
ฮัลโหล
แอปแปลงเสียงอะ
ก็ใช้อยู่เนี่ย
ไม่ใช่ละไอเหี้ยคนละโทนเลยไอเหี้ย
มันปรับได้มึงเป็นไรเนี่ย
กูบอกเพื่อนกู
ฮัลโหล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 
กูแป๊บนึงกูบอกเพื่อนกูก่อน
ไอ้จอมนะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเข้าลงมาดิเข้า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 มาดิ
ไอ้เหี้ยโลน่ะ
มันมาแล้วมันมาแล้วเข้ามาดิ
มาลงมา
เนี่ยก็กูเนี่ยมึงจะเปิดไหมเนี่ย
เอาอีกแล้วมันด่าอีกแล้ว
ฮัลโหลแล้วมึงจะมาต่ออะไรในเกมเนี่ยมึงไม่จบเหรอ
มึงมีปัญหาเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่กูถามจริงกูถามจริงกูถามจริงมึงไม่จบจริงเด็
กูไม่จบกับผู้หญิงกูอยากด่าผู้หญิงอะที่มัน
ผู้หญิงไหน
เมียกูบอกเนี่ยไอ้ตัด
ผู้หญิงไหนมึงเนี่ย
ไหนผู้หญิงไหนของมึง
พวกกูมีแต่ผู้ชาย
ไอ้โง่
ฮัลโหล
หืม
มึงดิสชื่ออะไร
ดิดกูเหรอ
ไม่ใช่
รักแท้หนุ่มเชียงใหม่ก็มีให้
กูคนที่เปิดกล้อง
อ่ะ
กูอะคนที่เปิดกล้อง
อ่ะกูรู้มันคงไม่ใช่มันหรอก
ใช่ใช่กูไม่ได้เป็นคนด่ากูแค่มาช่วยน้อง มาช่วยน้องเฉย
อืม
ไม่ต้องไปเข้าวงกันนะมึงน่าจะนิสัยดีน่าจะรู้อยู่
ก็รู้ไง
ปล่อยเลยปล่อยเลย เรื่องมันเป็นไง
ก็กูคิดไว้อยู่แล้วไม่รู้ว่ามันมีเรื่องกันไอ้เหี้ย
ไม่อันนี้กูเป็น
ไอจีก็ไอจีมึงใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ ก็กูที่ชื่อ A D A D
อืม กูรู้อยู่แล้วไอ้เหี้ยมันยังไงมันก็ไปเลียขามาไอ้เหี้ยนั่นอะ
มันมีเรื่องอะไรกันอะเรื่องมันเกิดยังไง
เรื่องมันเกิดยังไงก็คือเขา ด่าอะไรลับหลังกันได้หรือมั้งกูก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร เขาคือเขาอ่ะแบบยืนคุยกันแล้วไอ้พวกนั้นมันไปล่องหนฟังมั้งแล้วก็ไปหาว่าพวกเพื่อนกูอะลับหลัง อะไรแบบนี้แหละประมาณนั้น
แต่ว่า ต้องไปเถียงนะ ไปไม่ต้องไปเถียงเขาแหละ ปล่อยเขาคุยกันสองคน
อืม
โอเคโอเค
สวัสดีครับผมลอดเรียวมาโฟนะครับจากคลิปเบื้องต้นที่ผม ตัดลงไปก็คือมีเรื่องอะไรกันเนี่ยแหละครับแล้วก็ มันฝั่งนู้นก็เป็นฝ่ายท้าวัด เปิดกล้องวัดนั่นวัดนี่วัดนู่นอ่ะ วัดหน้าวัดเมาส์คีย์บอร์ดอะไรแบบเนี้ย ซึ่งไอหัวน้ำตาลใส่สูทอ่ะใส่สูทสีดำอ่ะเขียนว่าอะไรไม่รู้ด้านหลังอ่ะเต็มเลย เป็นคนพูด ไอคนที่มันจะด่าผู้หญิงนั่นแหละ มันเป็นคนท้าวัด แต่ว่ามันอะไม่ได้เป็นคนวัดครับ คือมันให้พี่ชายมันอะมาวัด แล้วพี่ชายมันก็สารภาพกับผมที่หลังสองคนว่ามันอะเป็นคนมาช่วยน้องมัน น้องมันแบบ ก็เชิงแบบน้องมันอะไปเลียขาพี่มันให้มาช่วยนั่นแหละ เออ ถ้ามันจะวัดอะทำไมมันไม่มาวัดเองอะมันไม่มีแต่มันไปเลียขาให้คนอื่นมาวัด อันนี้ทุเรศกว่านะ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรฝั่งเขาหรอก ก็คือจบกันไปแล้วอะเออ แต่ผมก็ขอแบบมาลงคลิป ขอออกมาพูดหน่อยแล้วกัน เพราะแบบผมก็ไม่ชอบอะไรพวกนี้ไง เออ มันดูแบบปัญญาอ่อนอะเออ มันดูปัญญาอ่อน ผมอยากให้สังคมเกมนี้มันดีนะ ไม่ใช่แบบเอะอะมานั่งด่ากันเนี่ย อย่างวันนั้นอะผมไปเซิร์ฟหนึ่งอะไม่เอ่ยชื่อแล้ว เด็กแบบอายุ 12อะพ่อแม่ซื้อคอมให้อะไรแบบเนี้ย ซื้อคอมมาเรามานั่งเนี่ยเล่น GTA ได้แหละ ด่าแบบโอ้โหมันไล่ด่าแบบลูกกะหรี่อะไรแบบเนี้ยโอ้มันไม่ใช่อ่ะ มันเด็กไทยอ่ะ มันควรดูมีการศึกษามากกว่าเนี้ยอันนี้มันดูแบบโคตรแบบโคตรถ่อยอ่ะโคตรต่ำอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่ได้เป็นผู้ดีอะไรหรอก เมื่อก่อนผมก็เคยเลื้อนแต่เดี๋ยวนี้ผมคิดได้แล้วไง แต่พวกเขาก็น่าจะยังคิดไม่ได้แหละ ผมก็อยากแบบฝากคลิปนี้ให้ทุกคนแบบเป็นอุทาหรณ์ด้วยแล้วกัน ทุกคนหลายๆ คนก็อาจจะเจอมาละเรื่องพีคๆอะไรแบบเนี้ย แต่ผมเพิ่งเคยมาเจอไง เออ ผมก็เลยแบบอัดคลิปแล้วมาลงนี่แหละ เออ แค่นี้แหละ คนดูก็อย่าไปหาทำกันเลยครับ เล่นโป๊อะอย่าไปหาเล่นแล้ว ผมรู้ว่าแบบฝีมือพวกคุณถ้าคุณฝึกจริง ๆ มันก็เก่งเก่งเหมือนกันแหละ ไม่จำเป็นต้องใช้โปรใช้ของใช้นั่นใช้นี่แล้ว ก็ขอบคุณครับผมที่รับชมคลิป ฝากกดหัวใจ เฮ้ย กดหัวใจเหรอ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วย ผมก็แบบมาเกิดในยุคโปรอะนะ เออ เด็กรุ่นใหม่หน้าใหม่ ก็ฝากช่องผมด้วยครับรอเรียวมาโฟขอบคุณครับผม